ครับผมพี่น้องครับสวัสดีครับทุกทุกท่านแหละก็กำลังอยู่กับบ่าวมี และก็ YouTube ช่องอีสานบ้านข่อยเองพี่น้องผม สิพาพี่พาน้องไปยามบ่วงยามหลักเนาะพี่น้องเนาะไปเบิ่งกันเลยว่ามันสิได้อีหยังสิถืออีหยังเนี่ยพี่น้องผมกับบรรยากาศสวยๆงามๆแนวนี้ทางภาคอีสานพี่น้องผม ครับพี่น้องผมไปกันเลยพี่น้อง และก็ สมาชิกท่านใดที่ ถามถึงมาเนาะครับเนาะว่า จันบ่ไปยามบ่เดียวมื้อนี้ล่ะพี่น้องผมหลังจากจิ้มไว้สองมื้อเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้นะสิเป็นมื้อที่สามแม่นบ่พี่น้องผมเฮาสิพาพี่พาน้องไปยามกันซะเลยมื้อนี้เป็นสิหมูสิจ้าหมดแดงสิเขาฮู้ว่าหนูสิตาสัวสิเขาเฮาก็สิได้เห็นกันพี่น้อง ครับผมครับคุณพ่อทายไปเรื่อยๆให้พี่น้องได้เบิ่งอ่าทงเบิ่งหน้า เขตทางยโสธรของเฮานี่ล่ะพี่น้องผม ทักทายกันมาได้ตามสะดวกเด้อพี่น้องเด้อ ทักทายกันมาได้ตามสะดวกของข้างทางมีตะเขาพี่น้องความสิได้เกี่ยวกันแล้ว แล้วก็ คลิปนี้ก็เหมือนเดิมคือเก่าคันบ่ได้ก็บ่ได้ลงพี่น้องเอ้ยคันบ่ได้หนูได้นกแม่ตาตัวเดียวเฮาก็ลงบ่ได้คันลงไปพี่น้องก็จมคือเก่าว่ามึงเอาหยังมาให้กูเบิ่งบัดสิว่า บ่าวมีก็จ้าเปลี่ยนพี่น้องผมนี่เห็นบ่พี่น้องบ่าวมีพาไปยามบ่ได้พี่เด้ห้วยแจ้งพุ่นเด้พี่น้อง เออเอาคิดเบิ่งดีๆบ่ได้บ่ได้ใกล้ๆเด้พี่น้องเป็นสิบกิโลพุ่นเด้มองสิพาไปยามนี่พี่น้องผม เอาเบรกไว้ซะก่อนเนาะพี่น้องเนาะเบรกไว้ซะก่อน ตะเว้นมา อ่าสวยมาอันตรายตัวขับรถมือเดียว อ่ะพี่น้องผมฮอดบองฮอดบ้อนกันแล้วพี่น้องเอ้ย ฮอดบองฮอดบ้อนกันแล้วมาตะบักไก่พี่น้องผมมาตะบักไก่ ไป เบื้องหน้าเฮานี่ล่ะพี่น้องเอ้ย ได้บ่ได้ก็ว่ากันอีกเรื่องหนึ่งเนาะพี่น้อง อืม ว้าว ภาวนาให้มันถือแล้วพี่น้องผมจักหลัง เดี๋ยวบ่าวมีพาไปพี่น้องผมไปกู้บูหลังที่มันบ่คือแล้วก็ไปปักไว้ไอ้นี่พร้อมเพราะว่าเป้าหมายของบ่าวมีนี่คือคือหนูขนแดงเนาะครับเนาะ เป้าหมายของบ่าวมีนี่คือหนูขนแดงเพราะฉะนั้นแล้ว สิบหลังน่าจะเพียงพอ อันมูนี่นี่บ่าวมีสิบ่กู้โอ้ย เจ้าเฮ็ดนี่หยังวะ โอ้ยพี่น้องผมหลังแรกหลังแรกกล้าเว้าเลยหลังแรกหลังแรกยี่ ยี่ ยี่ ปับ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 ไปพี่น้องผมหลังแรกเด้อพี่น้องเด้อ หลังแรกเลยพี่น้องผมทางหนทางกันเข้ามาสวยเนี่ยมันก็จะไปขอผิดพลาดที่ผู้อื่นเขาเห็นเขาได้เขาก็เอาไปเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ยพุ่นนะพี่น้องผมหาหนูงามๆแนวนี้ได้อยุใส่ละพี่น้องว่า มือที่หาเขาไปแล้วพี่น้องเอ้ยเป็นหมองเป็นบอนไปเลยเนี่ยคว้างมันคว้างดีๆแนวนี้เฮาบ่ถิ่มบ่ปลาเด้พี่น้อง คว้างไป เฮาบ่ถิ่มบ่ปลาเฮาปลาบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะ สุดยอดพี่น้องผม จับหางคนห้วยลักอยู่ใส่ล่ะ โอ้ โอ้นี่ลัก นี่ลักเดี๋ยวเดี๋ยวเฮาเฮาต้องพิจารณาพี่น้องผมเฮาต้องพิจารณาเฮาต้องพิจารณาหมุนอุ้ยปุ้ยเนาะพี่น้องเนาะหมุนอุ้ยปุ้ยหมุนอุ้ยปุ้ยเฮาไปเอาหมองอื่นก่อนเฮาจังกลับมาบ่พี่น้องผม ไปเอาหมองอื่นเฮาจังกลับมาบ่ขาดเด้ค่ะแนวนี้ โอ้เดี๋ยวขอพิจารณาเนี่ย เออเออเออโอ้ต้นไอ้นี่ต้นไม้ยาลาบโอ้ยขาดต้องจับตายพี่น้องแนวนี้ เออเออโอ้ยหมานหมาน เออเออเออ ไม้ยาลาบพี่น้องไม้ยาลาบ เอาถือใส่บ่ถือข้อบ่เย็น โอ้ยห้อมสีขาดพี่น้อง ห้อมสีขาดห้อมสีขาด จำเป็นต้องบาท่ารูปผักด้วยพี่น้องเนาะเอา ขออนุญาตบาดคำด้วยครับเด้อท่านใดที่เข้ามาคันบ่ไอ้นี่ก็ขออนุญาตบาดคำพี่น้องผมมันสีขาดแล้วนี่บ่วงนี่บ่วงห้อมสีขาดพี่น้อง นี่เบิ่งเห็นบ่เป็นขวดเป็นขวดอยู่นี่พี่น้องผมนี่เป็นขวดอยู่นี่ห้อมสีขาดแล้วเพราะฉะนั้นแล้วเขาต้องใส่บาท่ารูปผักพี่น้อง ขั้นสันขาดบ่ได้กินแน่นอนพี่น้องผม บ่ได้กินแน่นอนเด้อพี่น้องเด้อนี่ ใช้สมวกวะ เอาไอ้ยังมาจับเนี่ย จับงู เอาว่าเคยจับจังเที่ยววะเฮ็ดจังไหนดี เฮ้ย บาท่าลูกผักเลยแม่นบ่ บาท่าลูกผักบ่บ่ลูบก็ได้พี่น้องบ่ลูบก็ได้บ่ลูบก็ได้ บ่ลูบก็ได้บ่ลูบก็ได้ค่อยๆค่อยๆ ค่อยๆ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 อืม ค่อยลักออกมาแล้วพี่น้องลักออกมาแล้วลักออกมาแล้วลักออกมาแล้ว โอ้ลักออกมาแล้วลักออกมาแล้วพี่น้องลักออกมาแล้ว โอ้มันบ่ถือกข้อมันตัวนี้บ่ได้จังว่ามันแห้งคัก มันบ่ถือข้อมันบ่ถือข้อมันเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาอยู่ไหม
ฮะ
เอาอยู่ไหม
มา หักมา จำเป็นพี่น้องผมอย่าว่ากันนะครับเด้อคันบ่เฮ็ดจังซี่เฮาก็บ่ได้มัน ครับขอบคุณด้วยครับเด้อขนาดแดงของเฮา อ่ะพี่น้องผม เอาเอาไปยังสี่แล้วครับอย่าว่ากันเด้อพี่น้องเด้อคันสันเฮากับบ่ได้พี่น้องผม คันสันกับบ่ได้ พี่น้องเนาะถือก บ่ได้ถือก หัวซ้ำถือกข้อมันบ่ถือกข้อมันไหมถือกตัวมันไหม อืม เนี่ยถือกตัวน้อยกับขาดตัวตัวนี่ เนี่ยพี่น้องผมถือกตัวครับ เนี่ยมันว่ามันถือกข้อเป็นการถือกตัวเรามันอันตรายคันปล่อยนี่มันห้อมสิขาดแล้วนี่ มันมัดเสียกแนวนี่นี่ฟันเสียกใส่แนวนี้แล้วพี่น้องเนาะเอาเดี๋ยวจังกลับมาเอาพี่น้องผมเดี๋ยวจังกลับมาเอาเอาไว้นี่ก่อนเนาะพี่น้องเนาะเอาไว้นี่ก่อนไปต่อพี่น้องผมเดี๋ยวเราสมัวข่อยโอนนี่ หายเลยเด้อ ครับลุยต่อ หลังแรกกับหมานแล้วพี่น้องผมกับบ่าวมีคนโกสุริโยบ้านทาเนาะพี่น้องเนาะไป คือบางสิ่งบางอย่างนี่มันก็เบิ่งโหดร้ายเลยพี่น้องผมแต่ว่า คือความอยู่รอดของมนุษย์ที่เฮาเฮ็ดนี่แหละครับ อยู่นี่เป็นจังใด โอ้ โอ้ โอ้ผ่านบ่วงพี่น้อง อยู่นี่สามหลังพี่น้องบ่ถือกบ่าวมีกันว่าคันบ่ถือกก็จักสิถ่ายพี่น้องเบิ่งเห็นหยังว่าซั่นเดี๋ยวย้อนกลับมา อันนี้เป็นบ่วงพญามหนูขนแดงบ่วงเสียกสิบห้าฝันเนาะครับเนาะ นั่นอีกอยู่นี่มีสามพี่น้องผมหนึ่งสอง เห็นบ่พี่น้องลักแล้วก็ ลักนี่สามบ่ถือก บ่ถือเข้ากับไปเรื่อยๆแหล้วครับผมใจเย็นๆไปเรื่อยๆเนาะครับเนาะได้ห้องท้องไว้แล้วตัวหนึ่งเฮ้ย บ้ามีมักเนี่ยคันคันแท้ตรงๆโลดครับบ่ว่าไผแหละครับคันพ่ออ่า คันพ่อทำเล่แนวนี้ จุดยุทธศาสตร์แนวนี้ มันต้องมักทุกคนพี่น้องเพราะว่ามัน กับอ่าชัยภูมิมันก็มีตาปลาแม่นบ่ล่ะพี่น้องผมบ่ว่าสิเป็นนกหนูปูปีกมันมักแท้เด้แนวนี้ เพราะฉะนั้นแล้ว เฮาไปเบิ่งหลังนี่กันพี่น้อง เฮาบ้ามีสิกู้ คันบ่ถือคือบ้ามีสิกู้หลังนี่เพราะว่ามันอยู่ไกลหมู่เนาะครับเนาะ อืมบ่ถือดอกคือ บ่ถือแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์ใส่ละ อืม อ่าบ่ถือล้านเปอร์เซ็นต์หลังนี่ คันมีความอดทนก็สิได้อยู่ นี่ครับผมบ่ถือนะพี่น้องเนาะลวดกับเขียงเขาว่าลวดอ่า ฟันสองเสียนสิบห้ามีสมาชิกเขาแนะนำให้บ้ามีใส่ลวดเบอร์สิบสอง ลวดเบอร์สิบสองฟันว่าสั่นพี่น้องเอาขอพูดหลายๆเด้อครับเด้อเดี๋ยวบ้ามีไปเฮ็ดใหม่ บ้ามีคิดว่าลวดใหญ่แหงสีบ่แม่นบ่พี่น้องผมอ่ะคันบ่แม่นกะบ่แม่นเนาะครับเนาะไป ไปกันเฮา หนูขนแดงแต่เก่ามันต้องแหลนแนวนี้บ่แหลน ตรงยางย้อนขึ้นเอาพี่น้อง บ่อยากพาเขาเพิ่นเนาะครับเนาะ ส่วนท่านใดที่บอกว่า ยามอ่า จันเดี๋ยวพาไปพี่น้องผม เบิดบ่วงเฮาก็ไปยามจันทรบ้ามีอยากเบิ่งไม้ใหม่ๆแล้วก็ เสียวบ่วง บักใหญ่ปักพี่น้องผม เข้าใจอยู่นะครับเนาะบ่วงบักใหญ่คือหยัง ร่องรอยก็ดีดีพี่น้อง แต่ มองที่สงสัยไป เฮานำไปเรื่อยๆ ร่องรอยดีแต่ก็บ่ได้บ่งบอกเลยว่ามันสิถือเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ของบ่าวสุทธาปักแบบ เบิ่งนี่ครับเพิ่นปักแบบนี้เขาบ่ใหญ่บ่วงเพิ่นเด้พี่น้องนี่มีสองหลังที่ไม้ไว้ แล้วก็ไปยามไป อืม จักมันสิเลียนคล้องใดแจใดเนาะครับเนาะเฮาบ่ฮู้ นี่ก็บ่ถือพี่น้อง ถ้ามันแล่นขึ้นมาได้เด้นี่มันบ่แล่น เดี๋ยว เดี๋ยวเจอกันพี่น้องผมเดี๋ยวเจอกัน อืมใส่อีกหลังหนึ่ง บักเหย้าที่บ้ามีปักไว้ ปั๊บ อืมบ่ทันถือกเอาบ่เป็นหยังไป แดดมาแอมแซม ไปพี่น้องผม ไปกันต่อเบิดแล้วเด้อครับเด้อแถวนี้ จริงๆเสียวจันมาว่างไว้พุ่นละบาทนี่ แต่ว่ามันมาผู้เดียว พอใหญ่สนออย่างมานํอยู่บ้าวมีบ่ให้มา ว่าถ้าเบิ่งลูกเบิ่งหลานซะว่าซั่นแล้วเฮาก็ได้อยู่ดอกว่าอยู่แก่นั่นเนาะพี่น้องเนาะตัวหนึง มันก็สิแล่นขวบมาหากันพี่ละ ไปยามจันเทพของเฮาพี่น้องผมก็ได้แต่หวังว่ามันสิถือสิได้เด้อคันบ่ถือกะ ตอนสวยๆยังสิเปลี่ยนเหยื่อพี่น้อง มาเที่ยเฮามาไว้มัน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 ออกมาซ่าน่ะนะ ไป ลุย หากินกับบ้าวมีนี่ต้อง ทนและกะไปไกลพี่น้องต้องทำใจนะครับผม เขาป้าเขาดงมาแล้วพี่น้องเอ้ย ห้องอากอากอยู่ในจันมึงเด้เนาะพี่น้องผม ห้องอากอากอยู่ในจันมึงเด้เนาะ เนี่ยสิดึกมัน เอาพี่น้องผมมาลุ้นกัน คันถือกมันเต้นแล้วนี่เสียงคนปันนี่ กุกกักกุกกัก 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 นก กลับกลายเป็นนกกุกกักกุกกัก บ่ บ่น่าสิถือกพี่น้องคันแนวนี้ แต่ว่ากับต้องทิมไว้นี่แหละครับคันตาบใดที่มดบ่ขึ้น โอ้บ่ดีดอีหลีพี่น้อง เอ๊ะแปลกเว้ย นี่พี่น้องผมจัน บ่ดีดเด้อครับเด้อเดี๋ยวเบิ่งเหยื่อก่อน เหยื่อก็ยังยั่งคือเก่าเว้ย เหยื่อก็ยังคือเก่าพี่น้องผม ใส่ มันคือบ่เข้าวะ อืมมันบ่ทันมาโถมบ่เดี๋ยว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 มื้อแลงจังมาเปลี่ยนเหยื่อพี่น้อง จันบ่ดีดเด้อครับเด้อจันเทพเฮาบ่ดีด พกไว้ เอ้งงว่ะ งงว่ะ อืมมันก็คือมีของอยู่นี่อยู่บ่าวมีเห็นของ สิเลียนไปใส่ได้ ของเกินว่าลบ นี่พี่น้องของมันไป ของมันไปมันก็แล่นเข้าหันเด้ล่ะ ส่วนของนี่ก็ไปพี่ เดี๋ยวเบิ่ง อืม โอ้ยแม่นแม่นพี่น้องผมของมันไปจังซี่ นี่ เดี๋ยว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 บ่เฮ็ดไม้บ่เฮ็ดไม้ไปทั่วละเอ้า ไปขอบคุณทุกไลค์ทุกซับทุกการติดการตามเหมือนเดิมคือเก่าพี่น้องผม จากหัวใจทีมงานอีสานบ้านข่อยเองพี่น้องผม เอา ผิดพลาดประการใดคำบอกคำจากิยาท่าทางที่บ่สุภาพที่เว้าไปบ้ามีขอโทษขออภัยพี่น้องผม บาดไม้ต่อไปเฮาสิไปไกล ขอปิดคลิปไว้แต่เพียงซ้ำนี่หมานบ่หมานจังว่ากันขอบคุณครับสวัสดีครับพี่น้องผม มาย่ำใดมันต้องมานย่ำนั้น